สิบเลย
หมดแล้ว
เดี๋ยวผมเอาให้ เออ
เออนี่
ใส่ได้เก๋า ดูแล้วกันไหมใช่ อยู่ในกองเลยอะสาย
มัน ลูกเอาเยอะขนาดนี้ด้วย
ใช่เก๋าเลย
มาอยู่ก็ลอยไป
ขึ้นแล้วลอยแล้ว
ใหญ่
ไซส์เดียวกันเลย อันนี้ใหญ่กว่านะ โอ้โห ใหญ่กว่า โอ้ ลอยแล้ว
เฮ้ยไม่เล็กล็อกโฟกัสเนี่ย
พอๆกันแหละ
เฮ้ยเล็กกว่า
เฮ้ยเล็กพัสดุนะไม่เล็กล็อก
เออตายเล็กกว่ากันเลย
เนี่ย
เขียนลูกน้องเลยนะ
เฮ้ยไม่เล็กล็อก
โอ้ยไม่เล็กก็จะใหญ่กว่านู้นอีก
ผมมาแม่ดูเลยผมมาแม่เข้าถูก อยู่เป็นอย่างเงี้ย
โฟกัสเนี่ย